จะหาอะไรจากชีวิตเนาะแค่ใช้ชีวิตให้สุขพอเพียงจะเรียบเรียง
สวัสดียามคะแลงของ วันอีกวันหนึ่งที่ใกล้สิสิ้นปีของปีนี้แล้วครับพี่น้องครับผม บ่าวลี่ Fighter ครับผม อยู่กับน้องเอ็มกับเชฟทิดครับผม กำลังสิเฮ็ดปลาแหละครับ ไปเหมาปลากันมากอะ เอาไว้แบ่งให้ไทเฮือนไทซ่านแบ่งให้ญาติพี่น้องไปเมื่อเหลือซำนี้ครับผม นี่ครับแบ่งให้ญาติพี่น้องกินนำกันครับพี่ไหมน้องเอ็มสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม เชฟทิดสวัสดีครับผมโอ้
สวัสดีครับ
แต่งตัวรอปานพี่ไหมให้ เฮ็ดกับข้าวแต่งตัวรอปานพี่ไหม
ล่ำแรงครับ
ล่ำมือแรงแบบว่า โอ้เปิดเพลงฟัง มี แมวอยู่เป็นหมู่เฮ็ดกับข้าวครับพี่น้องนี่ปลาครับผม ปลามีก็ได้พออยู่พอกินนี่แหละครับเฮ็ดกันกินซ้ำนี่ครับแบ่งญาติพี่น้องไปนำครับ
นี่แหละครับไปสามมาเมื่อเช้านี่ครับ
<laughs> ตัวใหญ่ๆครับ เดี๋ยวมาเบิ่งว่ามีเชฟทิดเพิ่นสิเฮ็ดเมนูหยังครับพี่น้องโตก็กำลังงามครับผม ได้บรรยากาศเนาะ เอ็มเนาะขึ้นน่ะนั่งกองฟาง เฮ็ดกับข้าวเนี่ยฟังเพลงจานเชียด
ยังไงใช่ครับฝากนั่นไม่เด้อครับผม
ครับผม เบาดีเบาเชียดบ่
ครับผมฝากติดตามนะครับ
<laughs>
พี่เบ้าเล่พี่เบ้าเชษครับ
เอาเฮ็ดแซ่บๆเด้อมื้อนี้เด้อ
ครับผม
วันพระเด้อมื้อนี้ ขึ้นได้อยู่บ่
แม่นครับคุณเต้มันพาครับคุณ
อ๋อ เอาจวดๆพี่น้องครับผมถามเบิ่งว่าเฮ็ดกับข้าวหยังครับผม
มือครับมัน จวดจ้าครับ ทางคุณเป็นคือกันว่าครับ
<laughs> หลังจากที่ขอดเกล็ดออกเรียบร้อยครับเชฟทิดก็มาบังครับก่อนจะไปทอดนะครับผม นี่ครับผม4ตัวนะครับ คือวิธีการทำหั่ง เชฟทิดครับ พี่ไม้มันนี้เป็นพี่ไม้แต่งตัวรอให้ครับผม ขึ้นวันพระครับผมแต่งตัวเป็นพี่ไม้รอให้ครับ เดี๋ยวตอนเอาไปทอดเหลืองๆครับแบบนี้ เพิ่นก็สิเฮ็ดน้ำจิ้มราดแต่เบิ่งครับพี่น้องครับแซ่บครับครับเรากองไฟครับแรงครับ Fighter พี่น้อง นี่เครื่องครับผม เครื่องที่เชฟทิด ซอยไว้เรียบร้อยนะครับผมเพิ่นสิเฮ็ดเมนูนะครับอันนี้น้องเอ็มกำลังใส่เขาครับพี่น้องครับ นี่ครับอยู่บ้านนอกคอกนาเบิ่งเอาเด้อครับผู้บ่าวไทบ้านก็ต้องเฮ็ดแนวนี้เด้อครับบ่ว่าผู้หญิงเฮ็ดผู้เดียวเด้อครับอย่างเดียวเด้อครับ
คนขีดครับ
ผู้บ่าวก็เฮ็ดเป็นครับผมนี่ครับใส่เขาครับ ซอยอีพ่ออีแม่ครับผมติ๊บเขานี่เด้ออีสานบ้านผมเป็นแนวนี้เด้อพี่น้องเด้อ
จัดมาทาน
จัดจานมาทานครับ Fighter ครับผมเอาอยากให้กินกันตอนแรกครับพี่น้องครับ มีความสุขหลายๆครับปีใหม่แล้วครับพี่น้องครับ Fighter ครับ
สองดอก
เชฟทิศ สองดอกอ๋อ Fighter มามันสองดอกใส่ก็ดอกโอเคเชฟทิศกับซาสวัสดว้าวเพิ่นมัดหวานงามถึงเหรอ
สองดอกครับ
โอ้เสือละสองดอกดีครับพี่น้องครับ คักบ่ครับผมคักบ่พี่น้อง ครับผม นี่ครับผมเบิ่งถาเบิ่งเมนูกันเลยครับผม แซ่บครับบรรยากาศดีๆบ้านน้อยก็มาแล้วครับลมเย็นว้อยๆพี่น้องมึงเลย นะครับ นะครับน้องแขกเอารถมาจอดที่สวนอีกแล้ว ครับ อ่ะเดี๋ยวถ้าเบิ่งครับตอนนี้ ทอดปลาแล้วขั้นตอนต่อไปเฮ็ดจั่งใด เรียบร้อยเป็นอีกหนึ่งสเต็ปครับพี่น้องครับเหลืองอุ้ยหุยครับนี่ฝีมือของเชฟทิศกับน้องเอ็มครับผมเบิ่งทอดเหลืองอุ้ยหุยเลยครับพี่น้องครับเบิ่งที่ละ ตาแซ่บบ่ครับ พี่น้องป้องไปเอ้ย นี่แหละครับปีใหม่ครับมีกับข้าวแซ่บๆอยู่กับน้องกับนุงครับมีความสุขแล้วครับ ลมเย็นๆครับเดี๋ยวไปหลอกกองไฟกันครับผมพี่น้องครับนี่เบิ่งเครื่องมันครับ มาทานครับพี่น้องครับ สุดยอดเลยครับเชฟทิศนี่ครับผม เนี่ยกำลังสีย่ำหมกม่วงครับเห็นยังครับ
ก็จ้าครับมื้อนี้เมนูปลาช่อนลุยสวนครับ
มาทาน
พาไปช่วงผมช่วงปลาครับมื้อนี้
ครับผมครับเดี๋ยวไปลุยสวนกันอยู่ข้างวัดป่าครับผมครับ
แม่น
น้องเอ็มครับผม น้องเอ็มนี่เล่นโทรศัพท์ผู้สาวกับว่ามีเล่นแตะโทรศัพท์ เสร็จจ้าครับผมหมกม่วงรักมาใส่ครับ รักมาใส่ครับ
โอ้ ลักมาที่ตลาดครับ
<laughs> พี่น้องครับผม อากาศหนาวครับ โอ้มีความสุขครับจวดนิดนึงนะพี่น้องเนาะว่าอากาศหนาวนะครับผมเย็นจวดนำกันครับผมนิดนึงครับผม พี่น้องครับโอเคครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งขั้นตอนต่อไปห้องเชฟทิศเด้อครับ พี่น้องครับผมมาเบิ่งเชฟทิศครับผม สูตรนี้คือทอดมาก่อนนะครับผม นี่คือ ปลาดุกทอดมาก่อนแล้วเพิ่นเฮ็ดน้ำจิ้มครับ
ครับ
น้ำราดน้ำราดเขาเอิ้นน้ำราดเนาะ นี่ครับ
แม่นครับ
อัน ปกติก็สิผัดใส่เครื่องผัดเผ็ดปลาดุกแต่ว่านี่เอาเครื่องราดครับผมพี่น้องครับมาทานบ่ครับนี่เชฟทิศครับ
ผัดเผ็ดครับ
เครื่องราดแล้วก็ โรยด้วย
มาแต่ตูดฟองยังของคนว่า
To the flock
ตัวไฟ
นี่เป็นไงครับโอ้ยเครื่องครับ
ยังคืออันเพิ่นว่าอยู่อันฝรั่งเศสแม่ยังกว่าเอ็ม
เขา เดี๋ยวแป๊บนึง โอ้แต่เสียบหายพี่น้องเบิ่งเนื้อปลานี่ครับ ปลาสดครับ ปลาสามาคักๆนี่ครับวังเสาร์นี่ครับเป็นไงครับพี่น้องครับ โอ้สุดยอดครับ เฮ็ดกับข้าวเสียบอันนี้ให้สิเอาไปใส่ให้แม่ให้ทอพ่อทอแม่เนาะให้ป้านงป้าน้อยเนาะกินข้าวเนาะสุดยอดครับผม
อาหารป้าน้อยครับ บ่ให้
สุดยอดครับบรรยากาศดีๆครับเดี๋ยวสิไปกินรอบกองไฟครับนี่เมนูนี่
ปลาช่อนลุยสวน
ยังบ่เสร็จครับปลาช่อนลุยสวนครับผมพี่น้องครับอ่ะติดตามกันไปเรื่อยครับพี่น้องครับ Fighter ครับผมพี่น้องครับ เอาบักม่วงห้องข้างล่างนะครับแล้วก็เชฟทิศเพิ่นก็จัดจงจัดจานนะครับมึงครับเดี๋ยวเบิ่งนำกันครับ ครับ อากาศร่มเย็นๆว่อยๆแล้วครับ เดี๋ยวสิไปกินรอบกองไฟครับไล่สดพี่น้อง ครับ เบิ่งเนื้อปลาที่ละครับ ย่นๆเลยครับ หัวปลาบ่ใส่ปลาไปใส่ครับ
อิหยังบ่ครับเพิ่นว่าอิหยังก็เฮือน
ใส่ปลาไปใส่ครับ
ผู้เฮ็ดกินหัวผู้คั่วกินไส้เพิ่นว่า
<laughs> ผู้เห็นกินหัวกินหัวกินใส่เอาว่างลงเอาว่างลงเดี๋ยวสิมาละกินก่อนกันนะครับพี่น้อง นี่ครับ อันบักม่วงซอยดีๆครับว่างห้องข้างล่างครับผมเดี๋ยวสวัสดีครับเชฟทิพย์ครับ
ครับผม
เฮ็ดจังใดนี่
ดีครับพี่น้อง
ฮะ
เฮ็ด
เฮ็ดจังใดน้ำจิ้มราดนี่ไหม
น้ำจิ้มราดปลาช่อนลุยสวนครับ
คือ บ่บอกกันแหน่เป็นเฮ็ดแนวใดบอกสูตรแหน่นี่นะจังไดคือมาเฮ็ดตัวเสียบให้เด้มีเครื่องหยังเด่นน่ะ นี่เครื่องนี่ครับนี่
เครื่องบ่ครับผม
บักพริกข่าตะไคร้เอาลงใส่กันครับพี่น้องมึงนะ นี่
พาไปชมดงชมสวน
ครับผมพาไปชมดงชมสวนครับนี่ เป็นจังไดครับ เชฟทิศกระทะซอดครับพี่น้องปลาช่อนลุยสวนครับ ปรุงมาแล้วครับใส่กระทะครับผมแล้วราดครับผมพี่น้อง ลองเบิ้ง เอา ให้ซิมหมดนี่
นี่เสียงน้องครับ
อันนี้ก็เฮ็ดหยังนี่เอ้า
โอเคโอเคสุดยอดครับผม สุดยอดแล้ว นี่ครับ พริกแห้งโรยนิดนึงครับผมพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับจานใหญ่จานน้อยครับพี่น้อง
มันกินก็จะฟ้าวล่มเด้อผู้ใด
เอาหั่นราดมานี่ เป็นจังใดหั่นพี่น้อง ไม่อยากพาก นี่ครับ โรยบาดนี้ครับ นี่
เขียเนี่ยผู้ลัง
เป็นจังไดหั่น จังไดหั่น ห้วยไปบาดนี้หั่น สะระแหน่ห้วยครับผม นี่ครับ
ตรวจจัดมาตรฐานสองดอกครับ
สองดอกครับผมพี่น้อง เป็นจังไดครับมาตะเสียบให้ โอ้ย ไปชอนลุยสวนเชฟทิศครับผมพี่น้อง นี่ฮัน นี่แหละครับ ผมมีเชฟภัตตาคารอยู่ติดตัวตลอดครับผมบางเทื่อก็เป็นเชฟแพนครับผม
เดี๋ยวผมยังบ่รู้จักมีจอยเด้อครับ
เดี๋ยวสิมาซิมครับเพราะว่าปลาน้อยนอนแหละครับ ลมหนาวครับแพ้ลมหนาวปลาน้อยครับบ่สำบายครับเดี๋ยวสิกินกับเชฟทิศนี่ครับสุดยอดครับผมพี่น้องครับ อ่ะอากาศหนาวๆครับมีความสุขหลายๆครับพี่น้องครับเดี๋ยวจะไปกินรอบกองไฟกันนะครับ ว้าอยู่ตอนนี้โอ้ยมันปลาน้อยนอนแล้วครับได้ยินแต่มือชิมปลาน้อยนอนมา โอ้ย โอ้ยปะหน่อยบ่สำบายครับพี่น้องครับผมแต่ว่าก็ยังออกมาชิมให้อยู่เด้อครับผมมือชิมครับผม ตอนนี้ไงเนี่ยใส่ยากินเนื้อมันสีหนาวนะเห็นบ่อากาศแห้งหนาวมีแห้งบ่สำบายนะครับพี่น้องเป็นจังไดครับ เครื่อง <coughs> อันต้องใส่ตะเกียบด้วยครับผม
กินเลี้ยงบริษัทบ่ครับมื้อนี้
สุดยอดครับผม พี่น้องเอาเชฟทิศให้ป้าน้อยซิมก่อนนะครับข้างในมาคุเรตาใส่มันให้นะครับผม
สองดอก
สองดอกครับผมอู้พี่น้อง แซ่บบ่ปะฝีมือเป็นจังไดคือเก่า คือเก่าเนาะเชฟทิศนี่ฝีมือคือเก่าอ๋อ
กลมกล่อม
กลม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 เลยพี่น้องเอ้ยบางทีแหละครับ สีสันครับ อัน หันมาหาบ่าวลี่ก็สิได้กินแนวนี้ครับฝีมือเชฟทิศครับนี่อยู่เฮือนป้าน้อยเดี๋ยวสิไปรอบกองไฟกันครับพี่น้องสุดยอดครับอากาศหนาวๆครับ ปีใหม่ครับ ทีมงานเรากลับมาจากกรุงเทพกรุงไทยนะครับเดี๋ยวมาอยู่นำกันเดี๋ยวสิมาร่วมตัวกันพี่น้องครับโอ้มีความสุขหลายเชฟทิศสุดยอดเลยมื้อนี้ Fighter 2ดอกครับ
สี่ดอกครับ
4ดอกแล้วครับ <laughs> โอ้พี่น้องเบิ่งที่ล่ะ เบิ่งที่ล่ะครับ อุ้ย มันตะแสบให้เอา แสบบ่ปะอังใดคือกินบ่ส่งให้นี่มาทานแม่นบ่ อย่าฟ้าวติ อย่าเข้าก่อนอย่าฟ้าวติ <laughs> นำบ่แล้วบ่เลิกครับผมสุดยอดครับ สุดยอดครับผม
เขาแค่นั้น
ในบักสองเศร้าแก่น้ำนี่มันก็สุดยอดแล้วพี่น้องเอ้ยอากาศหนาวๆเย็นๆครับผม ครับผม
คนหมดถ้วยหนึ่งอะ
มาทานครับผม
กินเขาได้นี่ก็บ่อันนี้คน
อ่ะขอบคุณ
เงิน
หลายๆครับพี่น้องครับกับทีมงานเราครับ
ป้าเขาป้าน้ำ
ที่ติดตามแล้วก็รับชมกันมาตลอดในช่องบ่าวลี่นะครับผม
เรียบร้อยครับ
ขอบคุณหลายๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กันไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้กันในการให้คลิปนะครับผม ฟังเพลงกันแล้วที่ผมปล่อยไปนะครับ
อนุญาตนะครับ
มือที่3นะครับเป็นเพลงประกอบหนังสั้นของท่านศิวะ ศรีแก้วนะครับฝากติดตามด้วยเด้อพี่น้องเด้อ ผมกับ เชษฐ์โกสุมนะครับเพื่อนรักนะครับ เฮ็ดผลงานดีๆออกมาให้รับชมรับฟังกันอาจสิว่าเป็น professional วันใดก็เพราะว่า โอ้ลิ้นพันนี่เพราะว่าเฮาบ่มีเครื่องมือที่มันรองรับได้ตลอดแล้วก็บ่ได้เข้าห้องอัดดีๆนะครับผมบ่มีเงินครับผมก็เลยอัดเอาเองเอาแอปเฮ็ดเอาเองในคอมนะครับแต่ซ้ำได้ก็ซ้ำนั่นแหละพี่น้องมีความสุขกันครับผมขอบคุณหลายๆครับบ่าวลี่ครับ Fighter ครับพี่น้อง สวัสดีครับเชฟพิษสวัสดีครับ
ครับผม
ที่ใช้ชีวิตแบบบ่าวดีกรี ก็อยู่แบบสุขกายสบายดีชีวิตที่พอเพียง